สายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต USB Type C ตัวนี้นะครับมาเป็นหัว Lightning ตัวนี้ มันจะใช้แทนตัวสายของ USB Type C ไปยังพอร์ต Lightning ของทาง RODE SC15 นี้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้มาดูแกะกล่องกันก่อนนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไง ด้านหน้าของกล่องก็ประมาณนี้นะครับ เขียนบอกว่าใช้สำหรับตัว iPhone iPad ถ้าเป็น iPad รุ่นใหม่จะเป็นพอร์ต USB Type C ก็ต้องใช้ USB Type C กับ USB Type C นะครับ แล้วก็ iPod ก็ยังเป็นหัว Lightning แบบนี้อยู่ นี่ด้านข้าง ด้านข้างก็มีแค่นี้ ด้านบนก็มีแค่ที่ห้อยตัวนี้ ส่วนตัวฐานก็ดีไซน์โดยประเทศออสเตรเลียนะครับ แต่ไปทำอยู่ที่ประเทศจีน ด้านหลังของกล่องเขียนชัดเจนเลยนะครับ บอกว่าเชื่อมต่อกับ RODE VideoMic NTG ไปยังตัวอุปกรณ์ที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS ผมก็ซื้อมาใช้กับตัว RODE Mic Go เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมีพอร์ต USB Type C อยู่ตรงนี้ และมันเป็นลักษณะของ ไมค์ NTG นิด ๆ ด้วย เราก็ควรจะแกะตรงส่วนท้ายนะครับ เพราะว่าติดกาวแน่นไว้หมดเลยนะครับ ผมแกะส่วนท้ายน่าจะง่ายสุด เหนียวพอสมควรเลยนะครับ ในกล่องก็มีแค่นี้ครับ เราก็ดึงกระดาษตัวรัดสายออกก่อน น่ารักมากไม่อยากดึงเลยนะครับ ติดกาวไว้ก็ประมาณนี้ สายของเขายาวอยู่ที่ 35 เซนนะครับ ด้านปลายของหัว Lightning ก็มีลักษณะประมาณนี้ มีสัญลักษณ์ของ Lightning อยู่ตรงนี้ มีตัวเชื่อมต่อป้องกันสายพับให้ด้วย ส่วนทางด้านฝั่งหัว USB Type C จะมีคำว่า RODE ปั๊มไว้ให้ตรงนี้ มีตัวป้องกันสายพับให้ด้วยที่ตรงนี้ ลักษณะของหัวก็ทำมุมเป็น 90 องศาแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าไอ้ข้อต่อตรงนี้นะครับ มันน่าจะฝังชิปอะไรบางอย่างลงไป เพราะว่าเราไม่สามารถใช้สาย Lightning ทั่วไปกับไมค์ RODE ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับในการทดสอบกับตัว iPhone เพราะหัวนี้เป็นหัว Lightning ใช้กับ iPhone ในการปรับตั้งค่าเจ้าตัว VideoMic Go กัน ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ